สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บราสเบอร์รี่ในสวนหลังบ้านกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะเราไปเก็บกันเลยค่ะ ลูกนี้งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำหมักน้ำอันหมักนี่ได้ผลจริงๆเลยค่ะ ขนาดต้นเขาเล็กนะคะ ลูกเขายังงามเลยค่ะ ปิ๊กก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ให้ทั้งจากเมืองไทยและที่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเขาไม่ค่อยสุกเขาจะติดไอ้สีเขียวๆมาด้วยนะคะ แมงจะกินแล้วค่ะ เสียดายจังเลย ดูอันนี้นะคะ อันนี้ยังไม่สุกไม่ต้องเอาค่ะเสียดายเขาให้เขาสุกเขาจะหวาน อ๋ออันนี้สุกค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สุกสวยงาม นี่ค่ะ ถ้าเขาสุกเราก็จะเด็ด ออกเป็นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินนะ ตัดใบตัดหญ้าให้เขาทีนี้ไปหักของเขาค่ะ น่าเสียดายจังเลย เขาหักค่ะ กิ่งหัก เขาสุกเกินไปมือไปทิ่มก็เลย หวานหวาน โอ้ตก แบบฉ่ำๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เขาจะหวานค่ะ ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ นะคะ นี่ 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 ยากนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ก็มีค่ะ เล็กๆ แต่ว่า โอ๊ย หักเขาไปแล้ว เสียดายจังเลย นี่ค่ะ แล้วแมงกินไปแล้วค่ะ สุกเกินไป สวยมากเลย ตอนแรกเขาจะไม่สมบูรณ์ แต่พอเราเอาน้ำมาลดเขาก็เลยโตขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ น้ำวิเศษลดก็เลยโตขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ เราได้กันเท่านี้นะคะ กินสดๆก่อนเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล แปลงผักชีค่ะ ผักชีลาว เราเก็บอยู่ตรงนั้นนะคะ เก็บชั้นล่างค่ะ เล็กนั่นนะคะ ชั้นบนยังไม่ออกดอกค่ะ ปกติปิ๊กจะไม่ค่อยชอบกินผลไม้กับน้ำตาลนะคะ แต่ว่าฟอบัวนี่กินเปล่าๆก็อร่อย กินโรยน้ำตาลก็อร่อยค่ะ ถ้ามันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่โรยน้ำตาลนิดหนึ่ง แต่ว่าน้ำหนักไม่เพิ่มนะคะ อร่อย กินข้าวตอนบ่ายๆแล้วก็ง่วงนอนค่ะ เอ๊ะ เมล็ดเม็ดใหญ่มากเลยเม็ดนี้ นี่ค่ะ อันนี้เมล็ดของเขานะคะ ใหญ่ ถ้าจะเอาไปเพาะต้องเลือกเอาเมล็ดแบบนี้ค่ะ วันนี้ง่วงนอนค่ะ กินข้าว ตอนบ่ายๆแล้วง่วงนอน จะทำคลิปก็ไม่ได้ทำถือโทรศัพท์มา มองดูไอ้คอมเมนต์เสร็จตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วหลับไปเฉยเลยค่ะ ตื่นมาก็เลยมาเก็บไอ้ ลูกราสเบอร์รี่มากิน ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นและทุกการกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ